สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia นะคะ รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสอง นะคะ สำหรับกล้อง Total นะคะ ยี่ห้อ Sokkia นะคะ รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสอง นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผล สอง หน้าจอค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นเลนส์สองหมุดนะคะ สำหรับปุ่มหน้าจอนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นลูกน้ำฟองกลม ลูกน้ำฟองยาวนะคะ เราสามารถปรับฟุตสกรูนะคะ แล้วก็สามารถดู ทางหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ แล้วก็เปิดเลเซอร์นะคะ ปุ่มดาวตัวนี้นะคะจะเป็นจะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะคะ ทิวตรงนี้นะคะจะเป็นค่าชดเชยนะคะ เราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นความเข้มของหน้าจอนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ปรับความสว่างของเส้นสายใยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชนิดของเป้าค่ะ จะมีแบบนอนปริซึม แบบเป้าปริซึม หรือว่าแบบแผ่นชีตนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม ฟังก์ชันต่างๆนะคะ จะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ค่ะ จะมีเมนูต่างๆนะคะ อี เอส ซี ตัวนี้นะคะจะเป็นการออก จากโปรแกรมต่างๆนะคะ บี เอส ตัวนี้นะคะจะเป็นการลบ ตัวอักษรหรือว่าลบค่าต่างๆนะคะ ชิปตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มลัดค่ะ เราสามารถเปลี่ยน ชนิดของเป้าได้นะคะ ที่ปุ่มชิปตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะคะ จะมี สามหน้าฟังก์ชันนะคะ สามหน้าเพจนะคะ เพจที่หนึ่ง เพจที่สอง เพจที่สามค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น โปรแกรมนะคะ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ Offset นะคะ Topo นะคะ แล้วก็ เอส โอ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบยิงนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเราสามารถดูค่า เปลี่ยนค่าได้นะคะ ศูนย์เซตตัวนี้นะคะจะเป็นทำการเซตศูนย์นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Coordinate นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าโปรแกรมต่างๆนะคะ เป็นจะมีโปรแกรม เอส โอ นะคะ Area นะคะ อาร์ อี เอ็ม ค่ะ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ แล้วก็ เอส โอ Coordinate ค่ะ Topography Graphy นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Enter นะคะจะเป็นปุ่มที่เข้าโปรแกรมต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม บนล่างซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตัวเลขค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามารถยิงกับเป้าปริซึมหนึ่งดวงได้ที่ สี่พัน เมตรนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะสามารถบันทึกความจำนะคะได้สูงสุดนะคะที่ ห้าหมื่น จุดนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะสามารถบันทึกไฟล์งานนะคะได้ เก้าสิบเก้า ไฟล์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการดิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ